สวัสดีครับผมรถปู่ผ่องอยู่นั่นเนาะน่าจะอยู่นะครับ
คนอยู่ปะเนาะเราดังนี่เนาะ รถเราอยู่ก็ เรียกเกือบแล้วก็
อยู่
มันอยู่เทิงคุณบอก
เข้าไปไหมเนาะ
ก็ เรียกเพิ่มแล้ว
เออแล้วเออแล้ว
อย่าหาวสิล่ะ
นะ
อย่าหาวสิล่ะ
ก็แต่งตัวรอแท้เนี่ย
บอกแล้ว
ไปยังนี่
ฮะ
ไปยังนี่
ไม่ก็บอก
เอาเจ้าก็ต้องเป็นคนบอกตัว
หาข้าวใส่เราใส่
ต้องเรียนเดี๋ยวเราก็ลงมา
บอกว่าเราเช้านี้
เรารู้แล้วล่ะเรารู้แล้ว
รู้แล้ว
จะพาปู่ผ่องไปเที่ยว กกอกนะครับผม
เอาเพิ่นเลี้ยงหมาพร้อมบ่
มาก่อน
เก็บของแล้วบ่
เราไปเราก็บอก
ไป
มา
มืออื่นมืออื่นมืออื่นยังมานอนจะคืน
มือจะมากับใจ แม่
มืออื่นยังมานอนกกอกจะคืน
โอ้เร่ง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 
แล้วเราถ่ายอยู่
นอนนอนคล้องถ่ายอยู่ เปลี่ยนบรรยากาศ
ไปแล้วว่าสั่น ลงถ่ายอยู่
นี่ครับเดี๋ยวรอปู่ผ่องนะครับ ปู่ผ่องขึ้นรถตู้ได้เนาะ
เอาปีได้ยัง โอ้
ปูขึ้นรถนี่นะ
จักแล้ว
ขึ้นนี่แล้วเนาะ <laughs> นั่งสบาย เฮ้ย
นั่งดีเลยเลย
ติดเหลืองบ่เนี่ย
เสาไหม
เอาอย่าผ้าเห็นนางสารอูอยู่เอยสาร
ใส่
เห็นตะกี้ไหมเขาขอมาไหม
อืม
ของเขาไหม
รอใส่
ไปกับแอดแมมบ่ หาปลาบ่ฝนตก
แล้ว หาปลาอย่างนี้คือสิขี่รถนี่จ้ะ
โอ้
ว่าอีก
ขออนุญาตนะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แล้วคุณท่านไหนท่านนี้
ท่านนี้ละนั่งสบาย โอ้ หัวตั้งเลยนะโอ้หยอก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  โอ้ขอบคุณครับ
ขายโรงงานของเหรียญทองครับ
โอ้ร้านในนี่ตัวนี้วังแวงเปล่า เป็นชุด ใส่ลุยงานนะครับผม เดี๋ยวเราใส่กัน ขอบคุณลุงพลนะครับ เตางอยหลังคาเหล็ก อ่าปูหัดเนาะปู
โอ้ขากเนาะลูกพี่เนาะ
เอาคนขายบักพริกความบ่
แม่ลูกพี่อยู่หน้าครับที่สวน
นี่นะครับยาพาขายพริกเนาะ ถ้าบักมีดกดกก็
แม่น
ตอนนี้คือ อภิชัยโทรมา ครับพี่ ไปอยู่ครับพี่ ครับ ไอผมเอารถลุงมานะพี่ ใช่ครับกำลังออกครับมารับปู่ผ่องอยู่ครับ
เอาชุดหนึ่ง
นั่งร้านพี่เต็มแล้วครับ
คันนี้แหละ
ครับพี่ครับ อืมครับผม อยู่อยู่อยู่ครับ
อ้าวไอ้แต่ พ่อแข่งทิ้งแล้วเหรอ
ทางแข็งว่ะ ไม่ได้อัดใส่รถเลย
เสือนะ
เอาได้เสือ รุ่นนี้วะ เราจะเดินทาง
เห็นแวบๆด้วยว่ายังดอกเนาะ
ฮะ
เห็นน้อยนึง
เดินยัง
อ้าวต่อหน่อยสองนาที หัวฟูอีกแล้วพญพล โอ้นะ ดูแล้วโอ้พญพองแต่งตัวสิไปเที่ยว
แต่งตัวยังลอยเที่ยวกกอก
อ๋อ
ไปหันแล้วเหรอวะ แข่งขาแต่เศร้าคุณมันวะ
ไม่ได้ไปหลายเดือนเลยเนาะ
อืม ออกเดินทางกันครับผม
โอ้เกือบไหม
นี่ก็เป็นโรงเรียนบ้านวังเยี่ยมนะครับโรงเรียนที่น้องน้ำมนต์เรียนนะครับนี่
อ๋อเรียนนี่ป่ะ
ขวามือครับ
ว่าเข้าวานอนยังไม่เข้าเนาะ
ยัง น่าจะไปมัธยมที่วานอน
โอ้ปั่นจักรยานมาเลยป่ะเนี่ย
เออ
มาใส่ไฟฟ้าเลย
สกูตเตอร์และจอดด้วยงานพญพอง ย่างรัดเอา
อ๋อ
กลับไปทำภารกิจนะครับกลับไปทำภารกิจนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะ
รู้
รู้
รู้แล้ว
นะครับว่า ภารกิจนั้นคือภารกิจอะไรนะครับ
ทำให้มันสำเร็จลุล่วง
นี่ ให้มันแล้วนะ นี่ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงสิบกว่านาทีนะครับ
สองชั่วโมงป่ะ สองกว่าหมดแล้วเนาะ
ประมาณฮอดก็สิประมาณสี่โมงละ
อืม ชั่วโมงแรงนะครับ
ประมาณสี่โมงห้าโมงนั่นละเพราะว่า ก็น่าจะไม่รีบหรอกเนาะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยเอา
ไปเรื่อยๆ
เอารถรถนอนมีของเนี่ย
ครับผม
เร็วก็เร็วอยู่กับรถข้างหน้าไปละ
<laughs> เพราะว่าเขาเป็นผู้ตาม
กล้องมันจะสั่นหน่อยนะครับผม
สำนักสงฆ์คีรีวงกต
สื่อมวลเนาะคีรี เอาไปไกลป่ะ
กลับไปประมาณโลหนึ่ง
พระอาจารย์หนึ่งบ่
ฮะ เป็น
อันของวังเยี่ยมบ่
แม่น
อืม สำนักสงฆ์สองมอง
แม่นแล้ว
เอาบ่มีวัด
มีวัดเดียว วัดตรงข้าม
อ๋อตรงข้ามโรงเรียน วัดหมู่บ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ
โอเคนะครับผมก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ